สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bluca นะครับ เป็นเกม NFT ฝีมือของคนไทยนะครับ ซึ่งกว่าตัวเกมจะมีเปิดให้เล่นเต็มตัวก็ปีหน้าเลยนะครับ ไตรมาส 3 ก็ประมาณช่วง หลังมิถุนาไปแล้วกรกฎาอะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้ก็เปิดขายทำการเปิดขายไข่เสร็จสิ้น Standard Egg ไปแล้วนะ คือผมไม่ได้มาทำคลิปไว้นั่นเอง แต่ว่าใครที่พลาดไปก็สามารถมารอ Exclusive ไข่ Exclusive ได้นะครับ วันที่ 15 นั่นเอง กลางเดือนนี้ ราคาเขา fix เป็น US ดอลลาร์นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่อันตอนนี้คือเมื่อคืนนะมันเป็น 0.25 BNB นะ ตอนนี้เหลือ 0.24 ก็คือเขา fix เอาไว้นั่นเอง แล้วต่อมาคลิปนี้ผมจะมาเป็นการแนะนำวิธีการโอนย้ายไข่นั่นเอง โดยมันก็ทำง่ายๆ แต่เผื่อแบบบางคนไม่รู้ไง ก็ ก่อนอื่นเราต้องมีบัญชีเป็น Babylon หรือ Mochi Market นะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้ Mochi Market นะ ก็ทำการ ก่อนอื่นมันจะเป็นหน้าหลักอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ครับ ไข่ก็ส่งได้นะครับ ไข่ที่กำลังฟักก็ส่งได้เช่นกัน ผมก็ให้เราทำการไปที่ตัวที่เราต้องการส่งนะ กด transfer เลยครับ แล้วเราก็ทำการ copy address นะครับ เนี่ย account ตรงเนี้ย address ตรงนี้ครับ เราต้องการส่งไปที่กระเป๋าไหน แล้วก็ส่งไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอ copy มาก่อน ปึ๊บ แล้วก็ส่ง แล้วก็วางไว้ แล้วเราก็ส่ง ปึ๊บ แล้วก็รอ confirm เสียค่าแก๊สนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเข้าให้ ตอนนี้ ส่งเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะ อันนี้คือ Cockatiel Bird ตัวนี้มี Purity อยู่ที่ 72 นะ คือผมมี Cockatiel Bird อยู่ 2 ตัว เดี๋ยวทุกคนจะงง อันนี้คือผมโอนไปแล้วนะ มันก็จะไม่อยู่ที่กระเป๋านี้แล้ว เดี๋ยวผมออกไปเลย ผมมาเข้าที่อีกกระเป๋าหนึ่งแทน ปุ๊บ แต่ว่ามันเป็น Hardware Wallet เดี๋ยวผมต้องใส่เสียบ Hardware Wallet ก่อน ผมต้องเสียบ Hardware Wallet ก่อนนั่นเอง ผมก็เข้ามาที่ Bluca ครับทุกคน Connect ปุ๊บ อันนี้ ใครมี Trezor ก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นของ Razer ก็ได้ ไม่รู้ ว่า Ledger หรืออะไร ผมจำอีกแบรนด์หนึ่งไม่ได้ ก็จะปลอดภัยกับ สินทรัพย์ดิจิทัลของเราที่อยู่ใน ตัว แป๊บนึงครับ พูดไปด้วยแล้วกดเดี๋ยวกดปิดตัวอะไรนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็มันก็จะให้เรา confirm อยู่ที่ตัว Trezor นะทุกคน เราก็จะปลอดภัยได้ระดับหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ไปแอปโพ หรืออนุญาตให้เหรียญมั่วหรือเว็บมั่วๆอะไรเงี้ยเข้าถึงเหรียญในกระเป๋าเราได้ เราก็จะไม่โดนแบบโดนโอนสินทรัพย์ของเราในกระเป๋านี้ออกไปนะ โดยผมแนะนำว่าให้แยกเป็นกระเป๋าไปเลยนะ แบบถ้าใครเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมก็เนี่ย ผมก็มีครับเป็นกระเป๋าตังค์แต่ผมไม่ค่อยได้มีตังค์อยู่ในนี้หรอก ผมก็มีเกม MGPX มี Wanaka มี Bluca แล้วก็ยังมี Morning Moon แต่ Morning Moon ผมไม่เล่นแล้ว อ่ะ ผมมาดูปุ๊บนี่ เข้ามาแล้วนะ Cockatiel Bird ตัวนี้ นี่ Purity 72 เนี่ย เข้ามาแล้ว เรามาลุ้นดูตัว rare กันดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้ตัวอะไร อันนี้คือผมดูแล้ว แล้วผมก็จะมาบอกวิธีดูไข่ด้วย ว่าไข่อ่ะ เป็นอะไรนะ ว่าไข่อ่ะ ว่าจะเป็นตัวอะไรเลย โดยที่เราไม่ต้องรอเวลานะครับ นี่ผมได้แล้ว แต่ผมอยากได้ epic มากเลย แต่มันไม่ได้ทุกคน อ๋อ ได้นกตามที่คิดไว้จริงๆด้วย นี่นกผม ดูดิ status โหดแค่ไหน อุ้ย Purity 97 เย็ดแม่ เชดทุกคน Purity อย่างโหด โหย อย่างนี้ไม่เรียก ไม่เกลือนะเนี่ย โหดจะโหดมากเลย คือค่า Purity อุ้ย เดี๋ยวมันไม่เห็น อ่ะ โดยค่า Purity นะครับทุกคน มันจะเป็นค่าที่แบบว่า เมื่อเราทำการ evolution อัปเกรดตัวนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันจะโหดขึ้นกว่าตัวที่มีค่า Purity น้อยๆ นั่นเอง ก็ทำให้แบบโหดน้อยกว่าตัวอื่นอะ ที่แบบเป็นระดับเดียวกัน แต่ว่าค่า Purity น้อย โอเค โห ผมก็ลุ้นเหมือนกันทุกคนว่าผมจะได้ Purity เท่าไหร่ มา ผมมีไข่อีก2ใบ เดี๋ยวผมจะมาเนี่ยทำให้ดูนะ โดยผมจะเปิดใบที่ 1,625 นะทุกคน เปิดปุ๊บ confirm summon แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจ่ายค่าแก๊สก่อน แล้วก็กด confirm ใน อะไรนะ hardware wallet โดยใครที่จะมาเล่นเกม NFT หรือลงทุนใน คริปโตเคอเรนซี ผมคิดว่าทุกคนควรมี hardware wallet ครับ แม้ว่าเราจะตังน้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดหลัก 5,000 อะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ต้องมีก็ได้ครับ อันนั้น save ตัวเองไว้ก่อน แต่พอเริ่มเป็นหลักหมื่นแล้ว อยากให้ทุกคนมีครับ เพราะผมก็เคยพลาดไปเหมือนกัน ตอนเนี้ย โดยไข่นะครับ มันจะ 3 ชั่วโมงไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราได้ระดับต่อไป แต่ถ้าเกิดเราได้แค่ uncommon เอ้ย ได้แค่ common อ่ะ มันก็ 3 ชั่วโมงฟักได้เลย แต่พอเป็น uncommon มันจะก็ 3 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ ต่ออีก 3 ชั่วโมง ได้ rare ต่ออีก 3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ โดยไข่เหล็กนะ สูงสุดมันก็ได้เป็นแค่ rare นะครับ ทุกคน มันไม่มีธาตุเหล็กที่เป็น epic โอเค แล้วเราจะเข้าไปที่ Mochi Market อันนี้ผมดูด้วยใช้ Mochi Market นะ แล้วผมก็เข้าไปในเว็บมัน Connect Wallet ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วก็มันก็จะมีไข่อันนี้ใช่ไหม เรากดอัปเดตไป เราก็จะเห็นแล้ว อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า <laughs> ไข่ลม ไข่ลม แล้วเรากดอัปเดตไป ปึ้ม กลายเป็นตัว rare แล้วครับทุกคน ต่อมาไข่ มี2ใบ ผมไม่รู้ใบไหน กดดูก่อน 1625 คือใบนี้แหละ อันเนี้ยเราจะยังเห็นว่าเป็น unknown อยู่นะ ก็คือไม่รู้นะว่าระดับอะไร ให้เรากด 3 จุดตรงนี้แล้วกดอัปเดตปุ๊บ Come on <laughs> โอ้ย แรก็ไม่ได้ 3 ชั่วโมงเดี๋ยวผมค่อยมากดใหม่ โอ้ แย่แย่แย่ทุกคน แต่ได้แรมา1ตัวไข่ 11 ใบ ผมถือว่าผมโอเคมาก โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน เกี่ยวกับวิธีการโอนไข่ แล้วก็ดู Rarity ไข่ ระดับของไข่อะว่าเป็นระดับไหน โดยที่เราไม่ต้องมารอครบชั่วโมง 3 ชั่วโมงนั่นเอง วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ